นี่ว่าลืมตามันก็เอาไม่อยู่หรอกถ้าไม่มีลม ถ้าขาดสติขาดลมเนี่ยเอาไม่อยู่นิวรณ์ยังไงมันก็เข้า ถ้าเจ้าไม่มีสติ สติไม่มีพลังแล้วก็เอาไม่อยู่ ต้องให้มีสติอยู่กับลมหายใจเข้าออก รู้ตัวทั่วพร้อมอยู่ตลอดเวลา ถ้าตาตั้งอยู่กับปัจจุบัน เมื่อเวลามัน สติ สติมันมันว่างมันว่าง เมื่อมันว่างแล้วเนี่ย ตอนนั้นน่ะตอนตอนมันว่าง ดูกายมันว่าง กายก็ว่างนะ กายก็ว่าง เพราะอะไร คือกายว่างนั้นน่ะมันมันไม่ใช่ว่าว่างโดยไม่รู้อะไรเลย หมายถึงความว่างของกายหมายถึงว่า ความว่างที่อยู่กับปัจจุบันได้มันไม่เหมือนความว่างที่ว่าว่างไม่รู้อะไรเลย อันนี้เนี่ยว่างสองอย่างสามอย่างเนี่ย ผู้ปฏิบัติเนี่ย คือไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจว่า คำว่าว่างนั้นน่ะ สัมมาทิฏฐิในความว่างนั้นเป็นเป็นอย่างไรคือไม่เข้าใจ พวกเจ้าสังเกตไหมว่า ลมเข้าลมออกเมื่อมันว่างแล้วเนี่ย เมื่อนิวรณ์จะเข้ามาเนี่ยมันว่างเพราะอะไร เพราะเราไม่รู้สติ เมื่อเราไม่รู้สติ ตัวเราก็ว่าง ความว่าตัวว่างคำว่ารูปว่างนั้นเนี่ยคือว่างไม่รู้สภาวะว่างของรูปเลย อืม ความหมายคำว่าว่างที่ถูกต้องหมายถึงว่า รู้ตัวทั่วพร้อมอยู่ ความว่างนั้นหมายถึงว่า ไม่มีความคิดไม่มีสัญญาวิชาสังขารวิญญาณ นั่นคือความว่างที่แท้จริง ไม่ใช่ว่าความว่างโดยไม่รู้อะไรเลย และความว่างรู้ตั้งแต่ นิวรณ์มันไม่ใช่อย่างนั้น คือตาม คือตาเข้าใจไง ปัจจัตตังเวหิโพเนี่ย ความตั้งมั่น ดูความว่างและ ความว่างที่ว่าว่างรู้ตัวกับว่างไม่รู้ตัวนั่น มันมาจากไหนว่างตรงนี้มาจากไหนและรู้ตัวมันมาจากไหน คำว่าว่างรู้ตัวอยู่อยู่อยู่กับปัจจุบันนั้นน่ะแต่ว่างอยู่มันเป็นอย่างไร คำว่าว่างไม่รู้ตัวแต่รู้ตัวอยู่ว่าว่าง มันเป็นเพราะเหตุอันใด พวกเจ้าเคยเคยพิเคราะห์ตัวเองไหม ตาว่าเลย ไม่มีอ่ะพวกเจ้าไม่ไม่ไม่เข้าใจหรอกเรื่องนี้